สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนชีวิตเรื่องทานะครับซ่อมที่ชาร์จแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่พวกสว่านอะไรพวกนั้นนะครับ ไขควงอะไรอย่างนั้นนะนะ เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นความบังเอิญนะเพื่อนเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้ยังได้บัตรกีแบต โอ้ ไม่เกี่ยวไม่ไม่ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ ลูกค้าสองท่านเนี่ยระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ นะครับ <laughs> โอ้เป็นความบังเอิญเลยนะเนี่ยเอาจัดไปนี่ครับลูกค้าบอกว่าใช้งานไม่ได้ไฟไม่เข้าละนะครับ ก็ อ่านะครับ ภายในนะครับเพื่อนๆสวยงามมากนะครับเพื่อนนะโอ้โห โอ้ สวยงามนะครับสวยงาม ไฟไม่เข้านะ เสียบปลั๊กแล้วปุ๊บนี่มันจะต้องมีไฟขึ้นนะนะเดี๋ยวลองลอง นี่ นี่ไม่มีอะไรเลยนะ โอ้สายขาดหรือเปล่าเนี่ยสายขาดหรือเปล่าครับ ลองดูนะครับสายขาดหรือเปล่า ปรากฏว่าสายไม่ขาดนะครับถอดปลั๊กแล้วนะครับถอดปลั๊กแล้วผมวัดไฟที่ไฟ นี่นะเพื่อน อ่าไฟยังค้างที่ C เลยนะครับไฟยังค้างอยู่ที่ C นี่ครับ C C filter ไฟสามร้อยโวลต์นะอันนี้ถอดปลั๊กแล้วนะเพื่อน นี่ไฟยังค้างอยู่เลยนะครับโอ้สายไม่ขาดนะครับ ไอ้มันเกิดจากอะไรแล้วทีนี้เนี่ย สายไม่ขาดนะครับนะ พี ดับเบิลยู เอ็ม ไม่ทำงานหรือเปล่าหรือว่าลายวงจรมันขาดหรือเปล่านะเพื่อน แต่ดูสวยงามนะครับ มีไฟค้างนะครับนั่นก็แสดงว่ามันไม่ทำงานนะครับเพื่อน ถ้าช็อตทางด้านไฟออกแล้วมันจะไม่มีไฟค้างนะ แต่นี่มัน ไม่ใช่ การตรวจเช็คเบื้องต้นก็ตรวจเช็คว่าหม้อแปลงเนี่ยมันขาดไหมนะฮะ แต่ผมก็ไม่เจอนะหมายถึงหมายถึงว่าการตรวจเช็คจากตัวนี้เนี่ยมันมานี่ไหมนะครับมันก็มาอยู่นะ นะเพราะว่าไอ้ที่ชาร์จแบบนี้บางทีมันตก ตกก็ทำให้หม้อแปลงแตกได้นะครับ จากนี้ก็มานี่อยู่นะครับเพื่อนๆลายวงจรเห็นเป็นดำๆแบบนี้คิดว่ามันจะขาดก็วัดดูมันก็ไม่ขาดนะครับ แล้วก็ต้องตามดูต่อไปนะฮะ วัดไฟให้ดูไม่ได้มันอะไรมันเล็ก นะครับก็ดูพวก R start นี่ครับนะพวก R start นะครับอย่างนี้นะ R start พวกนี้มันมีไฟมาเลี้ยงไอ้ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้หรือไม่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะผมไม่มี ไอ ซี เบอร์นี้นะครับในมือไม่มีเลยนะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้ไม่มีนะ นั่นเพื่อนการวัดไฟนะครับไฟจะผ่าน R start มานะครับแล้วก็มาฟิลเตอร์ที่ C ตรงนี้นะครับตรง ที พี นี่ครับนะตรง พี สิบสอง นี่นะครับ ผลปรากฏว่าตรงนี้ไม่มีไฟเลยนะเพื่อนศูนย์โวลต์เลยนะครับนะ ศูนย์เลย ก็ต้องไปตามดูนะครับว่าอุปกรณ์อื่นใดมันจะเสียไหมหรือว่าเป็นที่ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับอย่าลืมดูไดโอดตัวนี้ด้วยนะฮะ มอสเฟตด้วยนะครับเพื่อนๆ แต่เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นไฟไปเลี้ยง ไอ ซี ไม่มีนะครับศูนย์โวลต์นะครับ นี่นะครับถอดออกมาเนี่ย มอสเฟต ดีอยู่ ผลปรากฏว่าดีอยู่โอ้นะครับนะไฟจุดนี้มันตกนะครับ เพื่อนๆครับผมสรุปแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นที่ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับนะซึ่งผมไม่มีนะผมจะลองค้นหาดูว่ามันจะหาอะไรได้วะเนี่ยฮะ ที่ร้านขายอะไรทั่วไปก็คงจะยังไม่มีของหรอกครับแบบเนี้ย เป็นเบอร์แปลกๆนะครับนะ เดี๋ยวต้องตามหาในตลาดขายปลีกออนไลน์นะเพื่อนนะจะได้ไหมนะครับนะ ทำการค้นหานะครับ ในตลาดออนไลน์ก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ หาใน Data Sheet ก็ไม่มีเบอร์นี้เลยนะเพื่อนนะโอ้ย ใบเกิดยังหาไม่เจอเลยนะครับไม่มีนะครับนี่เบอร์นี้นะครับนะ ไม่มีเลยนะครับ ครับสรุป ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม พังนะครับเพื่อนๆ ก็หาไม่ได้นะครับ ไม่มี Data Sheet เลยนะครับไม่ได้ก็คือในช่วงนี้นะ หมายถึงหากอนาคตต่อไปในภายภาคหน้าแล้วถ้าเกิดว่าแบบ มันเยอะขึ้นก็อาจจะมีขายในโลกออนไลน์นะ ขนาดในออนไลน์ยังไม่มี Data Sheet ยังไม่มีเลยมันก็ยังจะไม่มีในร้านขายอะไรหรอกนะครับเอาดำเนินไปครับผมก็พอแล้วนะครับตอนนี้ก็ประกอบ แล้วก็ส่งคืนลูกค้าไปนะครับ มันไม่ไหวนะครับถ้าจะมาเทียบเบอร์หาเบอร์แทนอะไรพวกนี้มันจะยุ่งยากจนเกินไปนะครับก็จะมาคลุกอยู่กับอันเดียวเนี่ย <laughs> ก็จะจบงานไม่เป็นอ่ะนะครับเรียบร้อยก็เรียบร้อยในที่นี้ก็คือ พอครับ <laughs> ดำเนินการประกอบหมุนน็อตไว้คืนลูกค้าเช่นเดิมครับเพื่อน ไม่ไหวครับ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ไม่มีครับตัวนี้ ไปดูใน Data Sheet ก็ไม่มีนะครับ ในตลาดออนไลน์มันก็ไม่มี การดำเนินการถ้าจะไปเทียบเบอร์มันจะเทียบยากครับเราต้องหา พี ดับเบิลยู เอ็ม แต่ละตัวมาดูลายวงจรใส่กัน มาดูค่าอุปกรณ์ใส่ ตอนมันยุ่งยากแน่นอนละนะครับ แต่ว่าหากหมายใจว่าจะจะทำให้มันใช้ได้นะเพื่อนก็ก็ได้นะ คือเราไม่ใช้ภาคจ่ายไฟของเขาน่ะนะครับเราหม้อแปลงมาเสียบข้างนอกนี่ก็ได้ หม้อแปลงยี่สิบเอ็ดโวลต์แบบนั้นนะนะครับ มันทำให้มันปรับไฟได้นะครับ แล้วทีนี้เราก็อาศัยตัวนี้เป็นที่เสียบไฟมันก็ได้แหละนะ ก็คือเอาไฟยี่สิบเอ็ดโวลต์มาใส่ได้ หากเต็มแล้ว บี เอ็ม เอส ข้างในแบตมันจะตัดนะ มันก็ใช้ได้แหละเนาะนะครับ ในกรณีที่จะแบบ ทำง่ายๆนะนะครับ เอาหม้อแปลงภายนอกมาทำใส่เข้าไป ใส่แจ็ครูแจ็คเสียบพลิกเข้าไปนะครับ หรือว่าต่อสายออกมาเลย แล้วหม้อแปลงก็ไปเสียบปลั๊กไฟ มันก็เป็นการทำได้แหละนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ทำนะครับ ผมจบเพียงแค่นี้นะ แล้วพบกันคลิปหน้านั้นกันนะ ตัวนี้ไม่ไหวนะครับ ไม่มี ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม หากเพื่อนซ่อมต้องพิจารณา ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ด้วยนะครับ หากมี ถึงจะไปต่อได้ ถ้าหากไม่มีจะตันอย่างผมเนี่ยครับ นะครับ คือมันไม่มีอะไรเปลี่ยนมันก็ไปไม่ได้ เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าในกรณีที่มันไม่ได้ได้ทำมาเป็นตัวอย่างทำไมนะครับ ก็คือในกรณีที่ผมหาไม่ได้เนี่ย เพื่อนเพื่อนรับไว้นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาก นะครับ ก็ลองวัดวัดดูตามที่ผมกล่าวนะครับนะ หารเป็นเหมือนกันแล้วปุ๊บ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม เสียนะ นะครับ แล้วก็ลองหาดู คลิปวิดีโอนี้เนี่ย บางทีเพื่อนๆมาเห็นนะ หรือเพื่อนๆจะได้ซ่อมในภายภาคหน้าไป มันอาจจะมีก็ได้นะครับ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ซึ่งซึ่งณเวลานี้ในวันนี้ผมยังหาไม่ได้นะครับ แต่ก็ไม่แน่นะ เผื่อมีใครนำเข้าหรือว่ามีขายนะครับ ในอนาคตต่อไปนั่นเอง ช่างวิทย์เลิงนกทาจบคลิปวิดีโอนี้ไว้ครับ แล้วก็พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ